สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับมื้อนี้ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าวันนี้ ตะเว็นกำลังสิโผล่ค่ะพี่น้องจ๋า มองสอดหน้าต่างออกมาพี่น้อง อันนี้บริเวณทางหลังบ้านหลังน้อยสีส้มนะพี่น้อง อันนี้คือแปลงยางนาจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็คือทุ่งนาแปลงมื้อวานนี้ค่ะ ไฮ่มื้อวานนี้ที่เฒ่าเงาะยายหนุ่ยลาวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า หนึ่งแปลง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งอยู่ค่ะ ออกมาส่องหน้าต่าง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เสียงหมาเห่าหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ พี่น้อง เสียงนก เสียงกา นกห้อยอ่อนตอนแอนแตนอยู่นำสายไฟพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ นกเอี้ยงเนาะพี่น้อง ท้องขาวๆ นี่ นี่จ้ะ นกเอี้ยงนะคะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ ว่าคือนกอะไร บรรยากาศเช้านี้ค่ะ สดชื่นอยู่ค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ายามมื้อเว็นสิฮ้อนบ่เนาะ เบิ่งท้องฟ้า บางพื้นที่ยังมีฝนตกประปรายอยู่เด้พี่น้องจ๋า แต่อยู่ชัยภูมิฝนบ่ตกแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันแปลงนาที่เฒ่าเงาะยายหนุ่ยลาวเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งใกล้ๆ กันเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งแปลงที่ลาวเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เตยบ่ได้ย่างมาถ่ายเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ตอนที่ลาวเฮ็ด โอ้ โอ้ พี่น้องจ๋า เบิ่งลาวมาแต่เช้าพุ้น เอาเนาะ <laughs> เบิ่งเฒ่าเงาะยายหนุ่ยมาแต่เช้าแท้ อู้ย หว่านใส่เทิงหญ้าเด้พี่น้อง เบิ่งลาวเฮ็ด นี่ค่ะ มื้อนี้ลาวสิเฮ็ดแปลงนี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดไฮ่นี่เด้อ นี่ล่ะกับรถคู่ใจลาว รถไถเดินตามพี่น้อง ปู๊ ลาวอยู่พุ้น เอา ยายหนุ่ยพาได้มาเตี้ย ยายหนุ่ยอะ เตี้ย นี่เด้อพี่น้อง แปลงที่เราเฮ็ดเมื่อวานนี้จ้ะ ที่เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ที่เราไถเมื่อวานเนี่ยค่ะ เรียบร้อย คาดเรียบร้อย วานนี้แต่บ่ได้มาถ่ายตอนที่เราไถแล้ว คาดแล้วนะพี่น้องเนาะ เอามาถ่ายตอนเช้านี่แหละ นี่ค่ะ แปลงนี้เสร็จแล้ว เฮ็ดเสร็จแล้วก็แตกต่างกันเด้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> แปลงที่เฮ็ดแล้วๆ คืองามๆ เนาะพี่น้องเนาะ สะอาดสะอ้านตาดีเนาะ เนาะ ปัดมาเบิ่งแปลงที่บ่ทันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่งหกหลาย เบิ่งหญ้า <laughs> เบิ่งหญ้า เบิ่งหญ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋า ต้นไม้ต้นเมื่อวานนี้ที่เตยบอกเด้อ ที่เตยถามพี่น้องไปว่า ต้นสีอัน นะคะ ต้นทั้งเนี้ยค่ะ ต้นที่มันเป็นเปลือกสีน้ำตาลเข้มๆ น่ะจ้ะ สีน้ำตาลสวยๆ อ่ะ นั่นคือต้นสักเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นสักทอง ปลูกไว้ทั้งหมดสามต้นค่ะ กำลังใหญ่พี่น้องจ๋า เพราะว่าส่วนมากที่เห็นส่วนมากต้นสักทองที่เห็นส่วนมากจะเป็นแต่แบบที่เราเห็นว่า โอ้ บ่แม่นสักทองติ ตะเคียนทอง โอ้ย เว้าผิด ต้องขออภัยพี่น้อง ต้นตะเคียนทองพี่น้องจ๋า ส่วนมากที่เราเห็นคือแต่ต้นที่มันแห้งแล้วเนาะพี่น้อง แห้งแล้วก็ที่เพิ่นเห็นว่าอันนี้ต้นตะเคียนเด้อ ต้นตะเคียนที่เพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำ เอาขึ้นมาจากดินจากโคลนจั่งซี้แหมจ้ะ ส่วนมากจะเห็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่คือต้นที่สดๆ ต้นเป็นๆ ที่เอามาปลูกเนาะพี่น้อง อันนี้มุมนี้ มุมนี้ ส่วนทางนี้ ส่วนทางนี้น่าจะเป็นมื้ออื่นพุ้นละ <coughs> ถ้างอแล้วค่อยสิมาไถมาหว่านนะจ๊ะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้พี่น้องจ๋า มื้ออื่น โอ้ย ต้นมะพร้าวลูกตาล แล้งมาใส่ ออกช่อแล้วก็แห้งเหี่ยวไปพี่น้อง บ่มีน้ำจักเทื่อเนาะ บางปีบางใดเนี่ยก็ได้ หรือบ่ทันได้กินหมากดอกพี่น้อง <laughs> พร้าวน้ำหอมลูกตาล เอาบรรยากาศยามมื้อเช้า กลางทุ่งนาของพ่อคำมอดนะจ๊ะ หลังจากไถเสร็จหว่านเสร็จพี่น้องจ๋า จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เอามาฝากพี่น้อง เบิ่งพ่อเฒ่าเงาะลาวหว่านอีกจักรอบพี่น้อง แถวนี้ที่เตยปลูกต้นกล้วยนี่พี่น้องตายเบิด ตายเบิดเลยจ้ะ นี่เด้อพี่น้อง ต้นผงชูรส หรือต้นไชยาที่พี่น้องถามว่าปลูกไว้บ่นะ มีเด้อจ้ะพี่น้อง มีสองต้นบักใหญ่ แต่ว่าบ่กินพี่น้อง กินบ่มักปานใดจ้ะ บ่มักปานใดก็เลยบ่กินพี่น้อง ช่วงบางใดช่วงหน้าฝน บางฝนตกมาใดนะจ๊ะ ยอดบักใหญ่ นี่พ่อเฒ่าเงาะ แล้วเมื่อวานเข้าแต่เช้าพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นเพิ่นก็ไถกันพี่น้องจ๋า ทางพุ้นเพิ่นก็ไถแปะ เอ้า เอาลุง ทางนั้นเพิ่นคือรถไถใหญ่ไถแล้วเพิ่นใส่ไถน้อยอีกติ โอ้ โอ้ อ๋อ เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่เห็นรถไถใหญ่เพิ่นมาไถแล้วซั่นเด้ บ่ทันได้แล้ว คือได้ไถน้อยมาไถอีกซั่นเด้ โอ้ นาพ่อใหญ่ออม เตี้ย อ๋อ อยู่ใกล้กันหลาย จักว่านาไผเป็นนาไผเนาะพี่น้อง อึบ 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 เอ้า หมาเห่าอีหยังทางนั้น ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะ หมามันเห่าอีหยัง โอ้ เพิ่นย่างเลาะนาเพิ่นคือกัน จักรยานน้อยลูกตาล โอ้ ลูกตาลทันได้ตื่นอยู่พี่น้องจ๋า วันหยุด ทองมี ทองมี พี่น้องจ๋า ทองมีมันกวนติพี่น้อง พอแล้ว พอแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ทองมีอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งกวน พบกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า